วงการก๋วยเตี๋ยวต้องมีสั่นสะเทือนครับ เมื่อเจอเส้นฟักทองสปาเกตตี้ ใครที่งงว่าฟักทองสปาเกตตี้คืออะไรตามไปดูคลิปที่แล้วของแม็กได้เลยนะครับ วันนี้แม่แม็กทำก๋วยเตี๋ยวครับก็เลยเกิดปิ๊งไอเดีย จะเอาฟักทองสปาเกตตี้มาใช้แทนเส้นก๋วยเตี๋ยวแม็กนำฟักทองสปาเกตตี้ที่เหลือจากคลิปที่แล้วนะครับเข้าหม้อทอดลมร้อนเพื่อทำให้สุกก่อนนะครับแม็กใช้ความร้อนหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีครับผ่านไป ยี่สิบ นาทีฟักทองของเราก็สุกแล้วครับเมื่อสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับฟักทองของเราก็จะสามารถขูดเป็นเส้นๆได้แบบนี้เลย ฟักทองสปาเกตตี้เนี่ยจะเหมาะกับคนที่ดูแลรูปร่างหรือควบคุมน้ำหนักและควบคุมน้ำตาลมากครับเพราะเขามีแคลอรี่ต่ำคาร์โบไฮเดรตต่ำแทบไม่มีน้ำตาลด้วย และยังสามารถเอาเส้นฟักทองสปาเกตตี้เนี่ยไปใช้ได้หลากหลายเมนูเลยครับใครมีเมนูอะไรเจ๋งๆที่สามารถเอาเส้นฟักทองสปาเกตตี้ไปทำอาหารได้บ้างครับคอมเมนต์มาเลยนะครับเดี๋ยวแม็กจะลองเอาไปทำทานดู ส่วนใครที่อยากได้เมล็ดฟักทองสปาเกตตี้ไปปลูกดูกติกาได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยครับหลังจากที่ขูดเส้นได้ปริมาณที่พอใจแล้วลองเอาไปเปรียบเทียบกับบะหมี่เหลืองดูแทบแยกไม่ออกเลยครับทุกคน หลังจากนั้นเราก็จะมาใส่เครื่องก๋วยเตี๋ยวครับลูกชิ้นเอยไก่ฉีกเอยมะระด้วยนะ ผักเอยอะไรเอยใส่ไปให้ครบครับเพราะว่ามันคือก๋วยเตี๋ยว เมนูนี้มันควรชื่อว่าอะไรดีอะทุกคนก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นมะระเส้นฟักทองสปาเกตตี้อย่างนี้ป่ะ <laughs> ชื่อโคตรยาวเลย หลังจากนั้นก็ตักน้ำก๋วยเตี๋ยวใส่ครับใส่เครื่องแน่นขนาดนี้ขอน่องไก่เพิ่มอีกน่องนึงนะ <laughs> เดี๋ยวมันจะไม่ครบสูตรก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นมะระไงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนเฮ้ยหน้าตาดีใช้ได้เลย แยกไม่ออกเลยจริงๆนะว่าเส้นที่เห็นเป็นเส้นบะหมี่เหลืองหรือว่าเส้นฟักทองร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านเราต้องมีบัญญัติเส้นนี้เพิ่มเข้าไปแล้วนะมันเหมาะสำหรับคนรักสุขภาพจริงๆหลังจากนั้นก็ใส่เครื่องปรุงตามใจชอบได้เลยนะครับเปรี้ยวหวานมันเค็มเผ็ดอะไรอยากใส่อะไรก็ใส่ลงไปเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวแม็กจะชวนคุณแม่มาลองชิมดูครับมาดูซิว่ารสชาติจะถูกปากพวกเราหรือเปล่า เสร็จแล้วนี่เลย
โอ
ฟักทองสปาเกตตี้้
น่ากินจังเลย
แต่เราเอามาใช้แทนเส้นบะหมี่
เหลือง
เออสำหรับคนรักสุขภาพนะไม่อยากกินแป้งอะไรอย่างนี้นะฮะใช้ตัวนี้แทนได้เลยเพราะว่าเขาคาร์โบไฮเดรตต่ำมากนะเนี่ยดูดิเราซื้อมาคุ้มนะไอ้ครึ่งลูกจากคลิปรอบที่แล้วอะเอามาใช้
อ๋อ
นะฮะ
อันนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่อ่ะลองชิมดูนะฮะหนึ่งสองสามไอชิมน้ำก๋วยเตี๋ยว <laughs> อืมอร่อยอ่ะไม่ลองชิมเส้นดิเป็นไง
อืมอร่อย
โอ้โหยังไม่ทันเคี้ยวเลยอร่อยแล้วนะจริงเหรอ
จริง กรอบอร่อยอ่ะ
เดี๋ยวขอชิมนะ
อร่อยกว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวอีกน่ะแม่ว่ามันกรอบมันอร่อยอ่ะมันอืมมันดีอ่ะ
มันดีอ่ะ แล้วเหมือนน้ำมันซึมเข้าไปในเส้นอ่ะ
โอ้ ใช่
โหดีทุกคนดีจริง
ดี มันได้รสชาติกรอบๆด้วยนะ
มัน ใช่ใช่ครับ
อร่อยอ่ะ
texture เนี่ยแอบจะคล้ายแบบจะว่าแตงก็ไม่แตงจะเส้นและมะละกอก็ไม่เชิง
เออ ใช่
มันยังมีความแบบกรึบกรึบหนืดหนืดพูดไม่ถูกจริงๆอ่ะ
เนาะ
มันมันดีนะ
มันดีอ่ะ
มันดีใช้แทนเส้นได้เลยทุกคน
โอ้ อืม
อืมอืมอืม
แล้วเกี่ยวกับน้ำก๋วยเตี๋ยวแม่ทำอร่อยด้วยล่ะ
อ่าอันนั้นก็มีส่วนนะ <laughs> เอาทุกคนทุกคนว่าเอาไปทำเมนูอะไรได้อีกบ้างสำหรับ
<laughs>
ฟักทองสปาเกตตี้เออนะฮะจะคาวจะหวานคอมเมนต์มาฮะเดี๋ยว แม่กับแม่จะลองเอาไปทำดูครับอืม
แม่ว่าน่าจะทำหวานก็เออวันนั้นเราทำไปแล้วเนาะ
เออ
เออ
น่าเอาไปเชื่อมแบบฝอยทอง
ไปเชื่อมเออใช่ทำเหมือนฝอยทองอ่ะ
เออทำเป็นเส้นๆแล้วเชื่อมแบบฝอยทอง
ใช่
เนาะ
ใช่ใช่
อะไรอีกอะ มีอะไรอีก
ไอ้
<laughs> อาหาร
สลิมสลิมสลิมเออ
เอ อ ทำแบบสลิม
สลิมใช่
เออน่าทำนะฮะหรือจะเอาไปทำแบบเมนูฝรั่งอะไรพวกนี้เนาะ
ใช่
เออเออนะฮะอ่ะใครมีไอเดียเด็ดๆนะคอมเมนต์มานะครับ
นี่ทำเส้นสลิมอร่อยนะเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวขอไปขอตัวไปกินก่อน
โอ้ยกินด้วยสิ
อืม อืมเอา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 อืม
กินด้วย แหม อืม
อืมอ่ะร้อนเหรอ
ร้อน
อ่ะตากล้องตากล้องอยากลอง
ขายก๋วยเตี๋ยวได้ไหม
มัน น่าจะอร่อยอ่ะ
อร่อยอ่ะ
นี่
ก็ถึงเนื้อถึงตัว
เฮ้ย
เป็นไง
แต่มะนาว
อร่อย มันเคี้ยวง่ายกว่าพวกเส้นก๋วยเตี๋ยวอ่ะแล้วมันไม่มันไม่เหนียวอ่ะ
มันกรึบๆเนาะ
อืม
แล้วมันแบบเหมือนดูดน้ำก๋วยเตี๋ยวเข้าไปอ่ะ
มันดูดน้ำก๋วยเตี๋ยวเข้าไปแล้วมันแบบ มันมีรสชาติของตัวมันเองนิดๆอ่ะ
อืม
อร่อย
อืม อ้าวชิมชิมชิม
เอฟชิมแต่เส้นเด้
นี่ไงเส้น
ช้อนมันช้อนทำไมวะ
ชิมชิม
โอ้ยตู่เบอร์เกอร์ติดใจคนตั้งหลังเลยอ่ะ
เออพี่ปุยไปหมดเลยอ่ะ
เป็นไง
ตั้งหลังไม่มีตีนเลยอ่ะ
อร่อย
ดีเนาะ
เหมือนอะไรเลยอ่ะ
มันเหมือนเส้นมันมันคือเส้นนี่แหละแต่มันมีความ ลูกผสมระหว่างบะหมี่เหลืองกับไอ้กรึบๆอ่ะเส้นเส้นแก้วอ่ะเออ
มันเหมือนบะหมี่เหลือง
เหมือนบะหมี่เหลืองที่เป็นเส้นแก้วอ่ะ แบบนั้นเลย
เฮ้ยอร่อยว่ะ เปลี่ยนเส้นได้ไหม
<laughs>
อร่อยจริงอร่อย
อ้าว
อ้าวอ้าว
เลยแหละ เออโคตรเข้าอ่ะ
อืม ชิมได้ชิมได้ตักเลย อืม
โคตรเลิศ แม่ดูถ้วยพี่ปุยมีแต่เนื้อไม่มีเส้นเลย
เปลี่ยนไหมเส้นนี้หมดเลยได้ไหม
อ่าชิมชิมชิม
ขอแต่เส้นนะ
เออ
ข้างล่างเหรอลูก
ตักเลยตักเลย
นึกว่ากินเกาเหลา
เผ็ดบอกไม่ใส่เยอะนะพี่ค่ะเผ็ด
อืม
เผ็ดเผ็ดมากพี่เผ็ด
เนี่ยอ่า
อร่อยจริง